คนที่รวยที่สุดในโลก แปดสิบห้า คนมีทรัพย์สินเท่ากับคนที่จนที่สุดในโลก สามพันห้าร้อย ล้านคน เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไป มีวิธีแก้กันอย่างไรครับ คนจำนวนมากไม่มีทรัพย์สินเลย และคนกลุ่มน้อยมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล มากกว่าประชากรที่เหลืออีกหลายต่อหลายเท่านะครับ ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถลดความเหลื่อมล้ำทั้งปวงลงได้ ไม่ใช่ภาษี ไม่ใช่ธนาคารกลางนะครับ ไม่ใช่อัตราเงินเฟ้อ แต่สิ่งนั้นคือสงครามครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าความเหลื่อมล้ำทางรายได้เนี่ย แย่หนักแล้วเนี่ย ความเหลื่อมล้ำทางทรัพย์สินหนักกว่าเยอะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนเนี่ยถือครองทรัพย์สิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศนะครับ คิดดูนะครับ คุณเดินออกไปที่ถนนเนี่ย แล้วคุณกวาดสายตาไป ตึกรามบ้านช่องห้างเฮิ่งอะไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนในประเทศนะครับ ความจริงที่น่าหดหู่ใจนะครับ ก็คือชนชั้นล่างสุด bottom ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ถือครองอะไรเลยนะครับ own nothing คือไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถือครองรวมกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ สถานภาพทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของพวกเขา relative to คนยุคเดียวกันนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตการมาตั้งแต่มีมนุษยชาติมา จะก่อนสงครามโลก จะหลังสงครามโลกจนมาถึงยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นมาอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นครับ ทุนที่มีขนาดเกิน threshold บางอย่าง จะเลี่ยงไม่ได้ที่จะโตไปเรื่อยๆ ส่วนทุนที่มีขนาดเล็กเกินไปจะทนต่อแรงดึงดูดของค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะ จะถูกค่าใช้จ่ายกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทุนหดเล็กลงเล็กลงนะครับ Economy of scale แปลว่าทุนที่ใหญ่กว่า สามารถเสี่ยงได้มากกว่า สายพานยาวกว่า มีเวลามากกว่า อดทนได้นานกว่า สามารถจ้างผู้จัดการกองทุนที่เก่งกว่า ยิ่งไปกว่านั้นนะ ทุนที่ใหญ่กว่าจะสามารถเข้าถึงโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าได้ ทุนที่ใหญ่ที่สุดเติบโตเร็วกว่าทุนไซส์กลางๆทั่วไป เมื่อทรัพย์สินหรือว่า fortune เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้ว มันจะโตด้วยตัวของมันเองนะ และมันสามารถที่จะโตเร็วกว่าทุนอื่นๆ เป็นระยะเวลา สิบ สิบ ปีติดต่อกัน เพียงเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างเดียวเลยนะ เมื่อทรัพย์สินมีขนาดเกิน threshold มันจะได้เปรียบด้าน economy of scale นะครับ ยิ่งกำไรที่ได้ต่อปีขนาดใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ กำไรแทบทั้งหมดก็สามารถถูกเทกลับไปลงทุนเพิ่มได้มากเท่านั้นนะ มันก็ยิ่งกลับมาเสริม เอฟเฟกต์ ของ economy of scale นี้ขึ้นไปอีกนะครับ บุคคลที่มีทรัพย์สินมหาศาลนี้สามารถจะใช้ชีวิตอยู่บนเงินเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกำไรจากทุนต่อปี เขาจึงสามารถนำกำไรจากทุนที่เหลือทั้งหมดเทกลับไปลงทุนใหม่ได้ Money tends to reproduce itself นะ เกมนี้มันเป็นเกมเงินต่อเงินครับ มันคือเกมของการติดลมบนนะ เงินก็คือเงินครับ แล้วเงินทั้งโลกมีนิสัยเหมือนกัน All money behave the same แม้แต่ในไบเบิลก็มีประโยคนี้ To those who have everything, more will be given. From those who have nothing, everything will be taken. คนที่มีทุกอย่างจะมีอีกมากมายที่มอบให้แก่เขานะ ส่วนคนที่ไม่มีอะไรเลย เหลือแค่ไหนก็จะถูกเอาไปจนหมดนะครับ มันเลี่ยงไม่ได้ที่เงินเก่า ทุนมรดกที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น จะมีความสำคัญมากกว่าเงินใหม่ที่หาเก็บได้ในปัจจุบันเสมอ อดีตกลืนอนาคต The past devours the future ความร่ำรวยที่สะสมมาแต่อดีตจะเติบโตเร็วกว่า และมากกว่าความร่ำรวยที่มาจากการทำงานนะ โดยที่เจ้าของทุนน่ะไม่ต้องทำงานเลยด้วยซ้ำนะ R มากกว่า G จะสร้างความได้เปรียบและความเหลื่อมล้ำให้แก่เงินเก่าเสมอ ประชาธิปไตยสุดโต่งเนี่ยจะอยู่ร่วมกับทุนนิยมไม่ได้นะ ประชาธิปไตยสุดโต่งจะไม่ยอมให้มีผู้ให้เช่าในสังคม และความเป็นเจ้าของทุนเนี่ยจะจบลงเมื่อคุณตายนะครับ แปลว่าภาษีมรดก ร้อยเปอร์เซ็นต์ การคิดว่าทุนนิยมแล้วก็การแข่งขันเสรีจะทำให้ความเหลื่อมล้ำหมดไป แล้วนำไปสู่ meritocracy อย่างที่พูดกันเนี่ยนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ดีขึ้นเนี่ยเป็นภาพลวงตาที่อันตรายนะครับ ระบอบทุนนิยมที่เพียวที่สมบูรณ์แบบที่สุดจะต้องมีความเหลื่อมล้ำมาด้วยเสมอ คำพูดที่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและช่วยผลักดัน individual talents เป็นเพียงคำโกหกให้คนมองไม่เห็นความเหลื่อมล้ำที่แท้จริงนะ ส่วนประเทศที่ยากจนน่ะจะเก็บภาษีน้อยกว่าเยอะเลยนะ แค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ อย่างเช่นไทยเป็นต้นนะ ซึ่งรัฐเหล่านี้นะครับก็จะทำอะไรไปไม่ได้มากกว่า regalian functions ไม่มีงบสำหรับการพัฒนาการศึกษาสาธารณสุข หรือว่าเงินทุนทดแทนนะ หรือไม่ก็จะพยายามทำทุกอย่างแบบผักชีโรยหน้านะครับ เราได้เห็นแล้วว่าธรรมชาติของสังคมทุนนิยมเนี่ยแล้วก็ประชาธิปไตยที่ถูกทุนนิยมแทรกแซงเนี่ยไม่เคยเห็นหัวประชาชนที่อยู่ล่างสุดของพีระมิดนะ แต่สิ่งที่ประชาชนทุกคนจะทำได้และควรจะทำด้วยนะ ก็คือศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเงินครับ คนที่รู้มากก็จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้มาก การศึกษาตัวเลขเหล่านี้เนี่ย serve interest of the least well off ครับ